ทำตู้ซับบลูทูธดอกเบสให้ได้เสียงดีๆ เบสลอยๆเนี่ย มันต้องทำไงครับเถ้าแก่ อันเถ้าแก่เล่าให้ฟังแล้วกันนะ เวลาเราจะทำชุดเครื่องเสียงเล่นเนี่ย จุดสำคัญเลยคือ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้ความถี่อยู่ในช่วงประมาณใดดังนั้นหน้าที่หลักเลยก็คือดอกลำโพงครับ ทุกคนเราต้องหาดอกลำโพงก่อนที่มันตอบสนองความถี่ย่านนั้นแหละ ที่เราต้องการที่เรากำหนดไว้ เมื่อเราได้ดอกมาแล้วเนี่ยหน้าที่ต่อไปก็คือ เอามันไปหาค่าพารามิเตอร์ครับ ค่าพารามิเตอร์ที่ถูกต้องที่ชัดเจนจริง ๆ ตามสิ่งที่เราต้องการนะ test จริง ๆ นะครับ ด้วยการวัดค่าผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และเอาไปออกแบบส่วนต่อไปก็คือในส่วนของการทำตู้ต่อนั่นเอง เมื่อดอกทำความถี่ได้ ตู้ออกแบบได้ตามมาตราส่วน ทุกอย่างมันก็จะลงตัวครับ และเราก็มา test ดู ก็จะได้เสียงอย่างที่พวกเรา ต้องการนั่นเอง กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่